เฮ้ยล่มล่มล่มดับแล้ว เอาเสือเอาเขาจะถ่ายคลิป สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้วันเกิดน้องนีน่า เลยสิพากันมา เป่าเค้กให้นางเอาเทียนตัวนี้ว่าติด
สูมันอยากสูเห็นหยังสูเห็นเลยไปเห็นหยัง เอาเห็นเลยเห็นเลยมองตา
มามามา
โน่ไปเปิดอันนั้นให้น้อง
เปิดไฟเปิดไฟ โอ้ยดับหมดแล้ว Happy birthday to you Happy birthday เปิดประตูเนี่ย to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่นะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆบอกง่ายๆอย่าอย่ายากอย่าเถียงย้ำคนบอกเด้อ
โตเป็นสาวแล้วเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
เอาอธิษฐานอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน ขอให้ทิปจากป้าเก
ขอให้นีน่า
ทิปจากป้าเก๋นะ
ได้เป็นหัวหน้าห้องนะคะปสอง
เอาครั้งเดียว
เย้ เปิดไฟค่ะ อ่ะ ว้าวคิตตี้
มีกิตตี้ด้วย
คิตตี้ของใครอ่ะ ของพี่นีโน่เหรอ อืม
อุ้ย
โอ้ย ขาส่ง
ชิปได้สิถือ อันนี้ อันนี้ติ๊บปะหน่อยให้นะ
นี่นี่ของป้าหน่อย
สองร้อยก็พอหรอกเด็กใช้ยังไม่เป็น
ว้าว
นะ
เก็บไว้ขี่สไลเดอร์
ใส่กับหนูไม่ต้องไปใส่กับแม่ใส่กับหนูเลยเอาใส่ของหนูไว้เลย ไปใส่กับแม่ทำไมใส่ของหนู
ถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปเก็บ
ใส่กระเป๋าหนูเก็บใส่กระเป๋าหนูไว้เลย
เออ ฮะ
เนี่ย
กิน กิน
โอ้เงินหนู ไปซื้อให้มันซื้อเค้กให้
จะลองชิมนะ จะลองชิมนะพี่
อะไรนะ
จะลองชิม
จะลองครีมเหรอ เอาครีมให้ดูหน่อย เอ้ยเอาเทียนออกก่อนสิ เอาเทียนออกก่อน
มาเนี่ย
อะไรเนี่ย มีด มีดบอกโอเค เปลซ่อน ซ่อนหน้ารถยาแม่นี่นะ โอ้ยไม่ให้คนกินนำเลยเนาะ อืมเอาลิ้นเลียบ่ให้หมูกินน้ำเลยพะนะ
ก็ไม่มีใครมากินด้วยอ่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน
ขอบคุณค่ะ
เร็วๆ หันมาทางกล้อง ขอบคุณสำหรับคำอวยพร
ค่ะ
ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้นีน่า
เนี่ยค่ะ
อยู่ปอไหนแล้ว
หนึ่ง
ปอหนึ่งจักปี
เจ็ดปี
เลขออกตัวใดบัดนี้เพิ่นบอก
ฮะ
เออบอกว่านี่นาบอกเลขแน่คันถือเลขสิสิโอนเงินมาให้พะนะ ตัวใด ฮะ สองสี่ สองห้า
เออ เจ็ดเจ็ด
อ๋อ
โอ้ยใช่ แปดแปด
โอ้ยมาหลายตัวแท้
แปดแปดเป็นล้านมันอ่ะ
แปดแปดก็ออกแล้วไงตอนนี้หน้าบอกนั่น ป้าเจไรคือหมาแท้เจไร รับจ้างแกเด้อ รับจ้างแก ไม่ยวิว ป้าไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวใส่
พ่อยี่พดนี่ไหม หิวเขาว
สิร้องเพลงแม่สิได้ออก
เออ กินมาม่าดีกว่า เจ๊ เจ๊ เจ๊เข็ม เจ๊เข็ม กินก๋วยเตี๋ยว มาใส่เรียนใหม่บ่
ฮะ
ไปเรียนใหม่ติ
เรียนแล้วแล้ว
โอ้เซ็ตปากเนี่ย
<laughs>
<laughs> ฮะ วิดีโอไปเป่าเค้กนี่หนามาเมื่อกี้นี่
สวัสดีครับอาเดือนเกิดนี่นาบ่มื้อนี้
ใช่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 
รู้ได้นี่ กินหยังมื้อนี้
กินมาม่าค่ะสิเลี้ยงบ่
เลี้ยงอ้ายแหน่
น้องบ่ได้มาไล่คือไอ้ายเนาะไอ้ายว่าสันจนว่าย่อยลงหอดเหยียบ
เออ
สะอ่อนเพิ่นให้มาไล่เพิ่นน่ะ อืดหนาไหม มันเนียนดีแท้พี่น้องใส่แป้งเบอร์ใดซั่นเด้
ฮะ
ใส่แป้งเบอร์ใดคือหน้าเนียน
บ่มีเบอร์แหม
เบอร์สามสิบแปด
บ่เพิ่นส่งมาให้อันใดก็ใช้
ยี่ห้อหยัง
บ่รู้คือกัน
โอ้ย
เพิ่นส่งมาให้ตัวนี้เบิดก็ใช้ตัวนี้ใช้เบิดใช้ของเบิด
อันใดใส่อันนั้น
บ่แม่น ย้านเพิ่นน้อยใจเพิ่นส่งมาให้ <laughs>
โอ้ยสะอ่อนเนาะ สะอ่อน กินมาม่าดีกว่าพี่น้องมาเด้อกินมาม่า โอ้ยมึนมึน <laughs> เลยสิความใส่อัน อ๋อ โอ้ยอยากไล่ปลุกลูก
เป็นหยัง
เปิดแก๊สมาเปลี่ยนเปิดให้แน่
เอาเป็นหยังคือเปิดบ่เป็น
หิวกรุบเลย
ยกยกหม้อขึ้นแหม
เขาก็จะยกหม้อ
เอาเปิดแหมเปิดขึ้น
โอ้ย
อิหยังซั้น
เปิดแก๊สแล้วมันเปิดหม้อ
ติดแก๊ส
ติดแก๊สให้หน่อยค่ะติด
เออเรียกให้มันถูก
อ่ะ
อันนี้ใส่บ่ได้ต้องใส่จุดสามห้าแปด
แม่นบ่
แม่น
เปิดถัง
ไปเปิดแล้ว แม่
เป็นยังไงบอส
เปิดแก๊สบ่เป็น
นั่นเอาเอามีดให้เราเออปืนให้เรา เอ้ยว่าไปเจียด มาศูนย์
อันหมูกุ้ง ครับหมูสับหมูสับหมูสับ นั่นเห็นบ่
นี่บอกเพิ่นเปิด
ฮะ เอาจิ้มก็ได้
เพิ่นเปิดติดเหรอเห็นบ่ เจ้าของอีหยัง
อ่าเดือดปุดๆเฮ้ยเจ้าของก็เปิดบ่เป็นคือกันนั่นล่ะ
กะสิบ่เป็นอะไรจังว่าเอิ้นมาเฮ็ดให้น่ะนะ
ให้ยังนี่
เปิดแก๊สไป
ฮะบ่
เปิดหมุงนิ้วโป้น่ะ
โอ้พี่น้อง กาสุภัตตี
หน้าตา
กาสุภัตตี
นั่นสั่นเราก็เว่าว่าเป็นบ่ถือ
นี่ยังนี่
เนื้อหมูค่ะ
เอาศิลปินแม่ค้าพี่น้อง
เขาต้องเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้องเพราะว่า แม่ค้าเราจ้า
แล้วประชาล่ะลูกค้าแล้วหลาย โอ้ ใช้หลายๆหมูน่ะเฮ็ดกินเองดอก
อันสุภาตาว่ามากินซีน
ฮะ
เอาเลือดเมื่อไหร่บ่แม่ เมื่อแล้ว เอาบ่นี่
นี่อย่างนั้น
นี่วะ
โอ้ยเป็ดหน่อยก็มีพี่น้อง
เลือด
พี่น้องเห็นบ่ว่าหันเป็ดแบบๆได้หรอพ่อ โอ้ยกระดูกว่าแม่นว่าแม่นเป็ดหน่อย เอาละไปแล้วละไป
เดี๋ยว เฮ็ดน้ำตก
นะ
เฮ็ดน้ำตก
อ๋อจะทำน้ำตกพะนะพี่น้อง
อันนี้มันน้ำใส
ได้แล้วบ่พ่อ อ่าแล้วแล้วไปกินข้าวได้บานนี่ อีเลียด เข็มมินเลียด โอ้ยลงน้ำได้เห็นเลียดบ่ได้บิง
เอ้ย
บิง
แล้วลงน้ำเนี่ย
บ่
นี่ค่ะพี่น้อง
เอ้ยเรื่องของมันสุกแน่
โอ้
อ๋อนะครับ มามาอุก๋วยเตี๋ยวเก๋สุภัตตาเอ้าหันนี่ สิไปกินข้าวบานนี่
ว้าวสุกแล้วพี่น้องโอ้บ่เป็นสุกแล้วแล้วแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไอ้มาม่าหมูน้ำตกค่ะ
มีน้ำขวดหนึงกับ
ผักก็มีพี่น้องมีมะระมี อันนี้โอ้ย ค่ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วเนาะค่ะคือ ขอบคุณพระเอกเข็ม มิกานะคะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว อิ่มแก่เลยค่ะ มาเสี่ยวขวดมาส่ง เอาขวดมาส่งเพิ่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ขอบคุณพี่น้องที่เสียสละเวลามาให้กำลังแรงใจ
กินบ่หมด <coughs>
สาวหน่อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะ แอนอรดีเพชรบ้านแพงกราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ
ฮะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ มื้อนี้วันเกิดน้องนีน่าค่ะพี่น้อง Happy Birthday น้องนีน่านะคะ
หมดแล้วที่กันประเด็นมากค่ะเขาอยากเห็นอยากน้องที่ตอนพี่น้องได้หา
กระเทย
แต่ว่ามื้อนี้หนูว่าบ่หนาวสำหรับคืนนี้
โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ อ่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด หัวปิโป้ให้เนาะค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนค่ะบ๊ายบาย